เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้นะคะ ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง การพึ่งพาตนเองด้วยการแต่งตัวด้วยตนเองค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เศรษฐกิจพอเพียงก็คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ประสบนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกว่าการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง พอมี พอกิน พอใช้ และรู้จักการพึ่งพาตนเองค่ะ และเด็กๆก็สามารถพึ่งพาตนเองได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำด้วยตนเอง แปรงฟันด้วยตนเอง หรือแต่งตัวด้วยตนเองค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการพึ่งพาตนเองด้วยเช่นกันนะคะเด็กๆ และมีเด็กๆคนไหนไหมคะที่ยังแต่งตัวด้วยตนเองไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเลยนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปแต่งตัวด้วยตนเองกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปแต่งตัวกันค่ะ ไปเลย
ดูสิดู6 นาฬิกาได้เวลาต้องตื่น ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องอาบน้ำให้เร็วไว เอ้า มาอาบน้ำกันเถอะ หยิบเอาสบู่มาถูถูถูหนูชอบแปรงฟันเอาแปรงแปรงแปรงแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งแห้งแห้งแล้วก็เป่าผมเป่าฟูฟูฟู ดูสิดูมีชุดน่ารัก แม่จัดวางไว้ให้ ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้า มาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ติดกระดุม ใส่กางเกงแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน ดูสิดูมีชุดน่ารัก แม่จัดวางไว้ให้ ไปโรงเรียนในวันเปิดเทอม ต้องแต่งตัว ให้เร็วไว เอ้า มาแต่งตัวกันเถอะ ใส่เสื้อเสร็จเราก็ติดกระดุม ใส่กระโปรงแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่ถุงเท้าแล้วก็ดึงดึงดึง ใส่รองเท้าแล้วก็ดันดันดัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการแต่งตัวด้วยตนเองไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ และวันนี้นะคะ ครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆแต่งตัวด้วยตนเองมาให้คุณครูดูคนละ1ชุด และในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ครูเฟิร์นรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม มาฝากคุณครูด้วยนะคะ และสำหรับกิจกรรมของครูเฟิร์นในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย